สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำสลัดโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพครับ ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่น้ำมัน วัตถุดิบหลักก็มีโยเกิร์ตรสธรรมชาติ น้ำมะนาว น้ำผึ้ง พริกไทยป่น มัสตาร์ด และเกลือป่น โยเกิร์ตรสธรรมชาติ1ถ้วยครับ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชาครับ พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะ มัสตาร์ดครึ่งช้อนชา หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ คนให้เข้ากันครับ น้ำสลัดของเราวิธีทำง่ายๆ ดีต่อสุขภาพครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ จัดจานผักตามชอบครับ ทานกับน้ำสลัดโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ